หนึ่งในหนังสือที่ดีที่สุดในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมาก็คือหนังสือที่ชื่อว่า Thinking Fast and Slow เขาบอกว่า เราเนี่ยต้องใช้ความคิดที่แตกต่างกันสองแบบเพื่อจัดการกับสถานการณ์ต่างๆที่หลากหลายที่เราจะต้องพบเจอในชีวิตประจำวัน การคิดแบบเร็วๆมันเป็นมันเป็นประเภทของการคิดที่เราใช้ในการจัดการกับงาน จัดการกับความรับผิดชอบและก็กิจกรรมต่างๆ รวมถึงปัญหาและก็สถานการณ์ในระยะเวลาสั้นๆ เราจะทำการโต้ตอบแบบรวดเร็วและก็ทำไปตามสัญชาตญาณ ในกรณีส่วนใหญ่การคิดแบบรวดเร็วจะเหมาะกับกิจกรรมในแต่ละวันของเรา ส่วนการคิดประเภทที่สอง การคิดประเภทที่สอง เรียกว่ามันเป็นการคิดแบบช้าๆ ซึ่งก็หมายถึงการที่คุณนั้นถอยหลัง และก็ใช้เวลาในการคิดทบทวนมากขึ้น คิดพิจารณารายละเอียดต่างๆของสถานการณ์ก่อนที่จะตัดสินใจในสิ่งที่คุณกำลังจะทำ ความล้มเหลวมัก มักจะเกิดจากการที่คนเรานั้นดันไปใช้การคิดแบบเร็วๆ ทั้งที่ต้องเลือกใช้การคิดแบบช้าๆ และก็จะกลายเป็นสาเหตุที่ทำให้เกิดความผิดพลาดต่างๆเยอะแยะมากมาย เพื่อให้เป็นผู้ที่บริหารจัดการเวลาได้อย่างยอดเยี่ยม และให้ชีวิตของคุณอยู่ภายใต้การควบคุม คุณจะต้องพยายามฝึกคิดแบบคิดช้าๆ คิดช้าๆอยู่เป็นประจำ โดยเริ่มจากการตั้งคำถามกับตัวเองว่า นี่ฉันกำลังพยายามทำอะไรอยู่ คุณจะต้องคิดก่อนที่จะลงมือทำ หลายครั้งที่คุณพบว่าตัวเองต้องทุ่มเททำงานของตัวเองอย่างหนัก แต่คุณไม่เคยมีเวลาได้หยุดแล้วก็คิดทบทวนว่า คุณต้องการทำอะไรให้สำเร็จอย่างแท้จริง ก็มีเรื่องเล่าของสามีภรรยาที่ออกเดินทางท่องเที่ยวโดยรถยนต์จาก ซานดิเอโกไปลอสแอนเจลิส ตัวสามีเนี่ยไม่ค่อยคุ้นเคยกับถนน แต่ก็ขับรถไปด้วยความเร็วสูง แล้วจู่ๆภรรยาก็พูดขึ้นมาว่า ที่รักคะ ที่รักคะฟีนิกซ์เนี่ยอยู่ทางเดียวกับทางที่ไป แอล เอ หรือเปล่าคะ สามีก็ตอบว่า คุณถามทำไมหรอ ภรรยาก็ตอบว่า อ๋อ พอดีเราเพิ่งผ่านป้ายที่บอกว่าเราอยู่บนถนนที่มุ่งหน้าไปฟีนิกซ์ค่ะ เขาก็ตอบว่าไม่เป็นไร เราก็น่าจะมีความสุขเหมือนกันน่า เรื่องนี้จะเปรียบเปรยให้เห็นว่า ก่อนที่คุณจะเหยียบคันเร่งของชีวิตคุณ คุณจะต้องแน่ใจแล้วว่า สิ่งที่คุณจะทำนั้นจะบรรลุผล หรือคุณกำลังไปถูกทาง เป้าหมายของคุณก็คือการสร้างชีวิตที่ยอดเยี่ยม ใช่ไหม คุณพยายามจะสร้างหน้าที่การงานที่ดี หรือว่าสร้างผลงานชิ้นเอกออกมา ความสามารถของคุณที่จะถอยกลับมามอง แล้วคิดวิเคราะห์ตัวเอง ค่อยๆคิดอย่างช้าๆ มันเป็นสิ่งสำคัญที่จะช่วยให้คุณจัดการเวลาของคุณได้ดีที่สุด ซึ่งก็จะทำให้คุณนั้นรู้สึกมีความสุข รู้สึกมีความสุขสำเร็จแล้วก็มีความสุขไปกับสิ่งที่คุณทำ และต่อมา คือเรื่องต่อมาเวลาที่คิดจะทำอะไรสักอย่าง ก็จะต้องนึกถึงตอนจบไว้ด้วย นึกถึงตอนจบไว้เลย จงชัดเจนอยู่เสมอว่าอะไรคือสิ่งที่คุณปรารถนา เหมือนกับที่สตีเฟนโควีได้กล่าวเอาไว้ว่า จงเริ่มต้นโดยวาดภาพตอนจบเอาไว้ในใจ ว่าอะไรมันคือผลลัพธ์สุดท้าย หรือว่าความสำเร็จที่คุณถวิลหา คุณอยากจะมีบทสรุปแบบไหนในขณะที่คุณกำลังปีนป่ายบันไดแห่งความสำเร็จ จงแน่ใจด้วยว่าคุณพาดบันไดไปยังตึกที่ใช่ คุณกำลังทำงานเพื่อที่จะได้มีเงินมากพอที่จะรู้สึกว่าปลอดภัยและก็มีความสุขใช่ไหมล่ะ หรือว่าคุณกำลังทำงานเพราะว่าคุณรักงานของคุณ หรือเพราะว่าคุณรู้สึกว่ามีพันธกิจสำคัญที่จะต้องทำให้สำเร็จ คุณจะต้องถามตัวเองว่า คุณจะเป็นยังไงเมื่อทำตามเป้าหมายสำคัญได้สำเร็จ คุณมองเห็นตัวเองเป็นยังไง มองเห็นอาชีพการงานของตัวเองเป็นยังไงในระยะยาว พันธกิจของคุณคืออะไร และคุณอยากจะสร้างความแตกต่างยังไงให้กับชีวิตของผู้อื่น ถ้าคุณกำลังทำงานเพียงเพื่อ จ่ายใบเสร็จเรียกเก็บเงิน มันก็จะยากสำหรับคุณที่จะสร้างและก็คงไว้ซึ่งระดับความตั้งใจและความพยายาม เพื่อให้มีความสุขอย่างแท้จริง คุณจะต้องทำงานเพื่อให้ประสบความสำเร็จ และก็สร้างความแตกต่างให้กับชีวิต ต่อมาคุณจะต้องวิเคราะห์วิธีการของคุณ หลังจากที่ชัดเจนแล้ว หลังจากที่คุณชัดเจนแล้วว่าคุณต้องการทำอะไร คุณต้องถามตัวเองว่า แล้วจะทำมันได้ยังไง แต่ละครั้งที่คุณถามแล้วก็ตอบสองคำถามนี้ คุณก็จะได้แนวคิดที่มีค่า ที่จะสามารถทำให้คุณนั้นมองสถานการณ์และก็รู้ว่าจะไปทางไหนถึงจะถูกทาง จากนั้นคุณก็ต้องถามคำถามที่สาม ก็คือคำถามที่บอกว่า มันเป็นยังไงบ้างล่ะ แล้วสิ่งที่คุณทำมันกำลังไปได้ดีหรือไม่ คุณพอใจกับกระบวนการของมันหรือเปล่า ทุกอย่างกำลังไปได้สวย หรือว่าคุณต้องเผชิญหน้ากับอุปสรรคเยอะแยะมากมายระหว่างทาง แต่ไม่ว่าจะเป็นยังไงก็ตาม ก็ให้ตั้งสมมติฐานของคุณ เหมือนที่ปีเตอร์ดรักเกอร์ได้กล่าวเอาไว้ว่า สมมติฐานที่ผิดพลาดย่อมนำไปสู่ความล้มเหลวอีกมากมาย ถ้าเช่นนั้นเนี่ย สมมติฐานเกี่ยวกับงานของคุณและชีวิตของคุณคืออะไร อะไรคือสมมติฐานในเวลาที่มีสติของคุณ อะไรคือสมมติฐานที่เกิดขึ้นในเวลาที่ไม่มีสติ เรื่องที่น่าประหลาดใจก็คือ คนจำนวนเยอะแยะมากมายเลยทุ่มเททำงานอย่างหนัก ทุ่มเททำงานอย่างหนัก แต่ก็ตั้งอยู่บนพื้นฐานของสมมติฐานที่ผิดพลาด โดยที่พวกเขาไม่เคยคิดทบทวนมาเลยด้วยซ้ำ ต่อมาคุณจะต้องหาหนทางที่ดีที่สุดให้กับตัวคุณเอง ในขณะที่คุณตั้งคำถามเพื่อทบทวนกับตัวเองว่า แล้วมันเป็นยังไงได้บ้างล่ะ คุณควรจะพิจารณาถึง อีกคำถามที่สำคัญก็คือ มันมีวิธีอื่นที่ดีกว่านี้ไหม มันมีวิธีอื่นที่ดีกว่านี้ไหม ความจริงก็คือว่า ไม่ว่าจะยังไงก็ตาม มันจะมีวิธีที่ดีกว่าอยู่เสมอ มันมีวิธีการที่แตกต่างและก็ให้ผลลัพธ์ที่ดีกว่าสำหรับธุรกิจ หรือวิธีอื่นๆก็อาจจะง่ายกว่า อาจจะรวดเร็วกว่า ประหยัดเวลากว่า และก็มีประสิทธิภาพมากกว่า มีประโยคที่ยอดเยี่ยมประโยคหนึ่งได้บอกเอาไว้ว่า เพราะชีวิตมีอะไรมากมายกว่า เพราะชีวิตมันมีอะไรเยอะแยะมากมาย กว่าแค่การเพิ่มหรือว่าเร่งความเร็วไปอย่างไม่หยุดยั้ง คนจำนวนเยอะแยะมากมาย ทุ่มเททำงานอย่างหนัก แต่ก็เดินไปในทิศทางที่มันไม่ได้ถูกต้อง บนเส้นทางที่ผิด พวกเขาไม่ชัดเจนเกี่ยวกับสิ่งที่พวกเขากำลังพยายามที่จะทำ และปลายทางที่ต้องการจะไปให้ถึง เพียงเพราะไม่ต้องการเผชิญหน้ากับความไม่แน่นอน กระบวนการของการตั้งคำถามยากๆ ก็ต้องใช้กระบวนการแบบการคิดช้าๆ แต่มันจะมีนัยสำคัญต่อการเพิ่มความเร็วของการก้าวไปบรรลุเป้าหมายทางธุรกิจ รวมถึงวิสัยทัศน์และพันธกิจของคุณด้วย บทที่ห้า เขียนแผนออกมา นักจัดการเวลาที่ประสบความสำเร็จทุกคนต่างก็เป็นนักวางแผนที่ดี พวกเขาจะทำลิสต์รายการหลักและก็รายการย่อย เพื่อแบ่งแยกความสำคัญก่อนหลัง และเมื่อไหร่ก็ตามที่มีงานใหม่ๆมาวางบนโต๊ะ พวกเขาก็จะใช้เวลาคิดพิจารณาอย่างรอบคอบว่าจะทำยังไงให้สำเร็จ จากนั้นก็จะเขียนลงในรายการสิ่งที่ต้องทำตามลำดับของความสำคัญนั่นเอง กฎก็มีอยู่ว่า แต่ละนาทีที่ใช้ไปในการวางแผนงานนั้น สามารถรักษาเวลาที่ต้องเสียไปโดยเปล่าประโยชน์ได้ถึง สิบ นาที เวลาที่คุณใช้คิด และขีดเขียนลงบนกระดาษว่าต้องทำอะไรบ้าง ก่อนที่จะเริ่มทำงาน มันก็จะทำให้คุณสามารถนำพลังงานส่วนตัวออกมาใช้ได้จริงถึง หนึ่งพันเปอร์เซ็นต์ จงท่องเอาไว้ว่า หนึ่งนาทีที่ใช้ในการวางแผนงาน จะสามารถประหยัดเวลาในการทำงานได้ถึง สิบ นาที เมื่อคุณมีความชัดเจนเกี่ยวกับเป้าหมายแล้ว ก็ให้ทำรายการของทุกสิ่งทุกอย่างที่คุณคิดว่า คุณจะต้องทำเพื่อให้บรรลุเป้าหมายที่วางไว้ แล้วก็คอยเพิ่มรายการใหม่ตามที่คุณนึกออก จนกระทั่งรายการของคุณนั้นเสร็จสมบูรณ์ จากนั้นก็จัดรายการของคุณได้ สอง วิธีก็คือ ตามระยะเวลาและตามความสำคัญ สำหรับการจัดรายการตามระยะเวลาก่อนหลัง คุณจะต้องสร้างรายการของกิจกรรม ตามลำดับจากขั้นตอนแรกจนขั้นตอนสุดท้าย เช่นเดียวกับที่เฮนรี่ฟอร์ดได้กล่าวเอาไว้ว่า เราสามารถบรรลุเป้าหมายที่ยิ่งใหญ่ที่สุดได้ หากคุณแยกมันออกมาเป็นส่วนย่อยๆได้ดีพอ เราสามารถบรรลุเป้าหมายที่ยิ่งใหญ่ได้ ถ้าเกิดว่าเราสามารถแยกย่อยมันออกมา ประการที่สองก็คือจะต้องจัดลำดับความสำคัญให้รายการต่างๆเหล่านี้ โดยยอมรับว่าร้อยละยี่สิบในรายการของคุณจะคิดเป็นร้อยละแปดสิบของคุณค่าและก็ความสำคัญของทุกสิ่งที่คุณทำ การตั้งค่าลำดับความสำคัญนั้นจะช่วยให้คุณสามารถมุ่งเน้นไปที่งานที่สำคัญและกิจกรรมของคุณโดยไม่ฟุ้งซ่าน ขณะที่ ขณะที่เกอเทได้กล่าวเอาไว้ว่า ให้ความสำคัญกับสิ่งที่สำคัญที่สุดเสมอ ให้ความสำคัญกับสิ่งที่สำคัญที่สุดเสมอ ก็จงทบ เอ่อ ทบทวนแผนการของคุณ โดยเฉพาะอย่างยิ่ง เมื่อคุณพบความยุ่งยากหรือว่าอุปสรรคต่างๆ คุณก็ต้องเตรียมพร้อมที่จะทบทวนแผนของคุณ เมื่อคุณได้รับข้อมูลหรือว่าข้อเสนอแนะใหม่ๆ จงจำเอาไว้ว่าเกือบทุกแผนมีข้อบกพร่อง เกือบทุกแผนมีข้อบกพร่อง ไม่ว่าจะแผนขนาดใหญ่หรือว่าเล็ก จงพยายามแก้ไขให้ได้ เมื่อคุณทบทวนแผนการของคุณทุกๆวัน คุณก็จะได้รับความคิดใหม่ๆ มุมมองใหม่ๆ และก็ข้อมูลเชิงลึกเกี่ยวกับวิธีการทำงานให้เสร็จสมบูรณ์ได้เร็วขึ้น ซึ่งอาจจะดีกว่าที่คุณคิดไว้ในตอนแรกก็ได้ จำเอาไว้ว่า การลงมือทำโดยไม่มีแผนนั้น เป็นสาเหตุของความล้มเหลวทุกๆอย่าง คุณจะต้องวางแผนให้สำเร็จตามเป้าหมาย คำสำคัญที่สุดเกี่ยวกับความสำเร็จก็คือคำว่าชัดเจน คือคำว่าชัดเจน คนที่ประสบความสำเร็จจะชัดเจนเกี่ยวกับสิ่งที่พวกเขาต้องการในทุกๆส่วนของชีวิต นอกจากการเขียนเป้าหมายออกมาแล้ว คนที่ประสบความสำเร็จก็จะเขียนแผนการดำเนินงานที่จะใช้เป็นแนวทางในการทำงานทุกๆวันออกมาด้วย เมื่อคุณตั้งเป้าหมายที่ใหญ่ขึ้นสำหรับตัวเองและงานของคุณแล้ว ก็มีคำถามสี่คำถามที่คุณควรจะถามตัวเอง ข้อแรก สิ่งที่เป็นปัญหาและอุปสรรคที่กั้นระหว่างคุณและเป้าหมายของคุณคืออะไร ทำไมคุณยังไปไม่ถึงเป้าหมายที่คุณวางไว้ อะไรคืออุปสรรค อะไรคือปัญหาที่คุณต้องแก้ อะไรคือความยากลำบากที่คุณต้องเอาชนะ เพื่อให้สามารถบรรลุเป้าหมายของคุณได้ในที่สุด และจากจำนวนปัญหาทั้งหมดที่คุณจะต้องแก้ อะไรคือร้อยละยี่สิบของปัญหาที่มีความสำคัญเป็นร้อยละแปดสิบของอุปสรรคที่กั้นระหว่างคุณกับเป้าหมาย ข้อสองก็คือ ความรู้ ความรู้ทักษะหรือว่าข้อมูลเพิ่มเติมใดบ้าง ที่มันจะช่วยให้บรรลุเป้าหมายของคุณ หรือว่าทำให้โครงการของคุณนั้นสำเร็จลุล่วงไปได้ดี คุณสามารถเพิ่มความรู้และก็ทักษะที่ต้องการใช้ เพื่อให้สามารถบรรลุเป้าหมายของคุณได้จากที่ไหนบ้าง คุณสามารถซื้อหรือว่าจ้างคนที่มีความรู้หรือว่าซื้อข้อมูลได้ไหม คุณจำเป็นที่จะต้องพัฒนาทักษะใหม่ๆในตัวเอง เพื่อที่จะบรรลุศักยภาพของคุณในการทำงานได้ไหม ข้อมูลอะไรบ้างที่มันเป็นสิ่งที่จำเป็นในการตัดสินใจที่เหมาะสมในกระบวนการของการบรรลุเป้าหมายของคุณ ข้อสาม ใคร ใครคือคน กลุ่มคนหรือว่าองค์กรที่จะช่วยเหลือและก็ให้ความร่วมมือตามที่คุณต้องการ เพื่อให้มันบรรลุเป้าหมายของคุณ บางครั้ง คนเพียงคนเดียวก็สามารถช่วยให้คุณมีความคิดและข้อมูลเชิงลึกหรือว่าเปิดประตูให้คุณ และก็ช่วยให้คุณประสบความสำเร็จได้มากเกินกว่าที่คุณคิดไว้ มันคือเหตุผลที่นักธุรกิจจำนวนมากเข้าไปร่วมค้าหรือว่าเป็นพันธมิตรเชิงกลยุทธ์กับคู่แข่งของพวกเขาในการนำเสนอสินค้าและบริการใหม่ๆให้กับลูกค้าแต่ละคน ข้อสี่ จากทุกๆคนที่สามารถช่วยให้คุณบรรลุเป้าหมายของคุณได้ ใครบ้างที่เป็นคนสำคัญที่สุดที่จะช่วยและให้ความร่วมมือเพื่อให้คุณบรรลุเป้าหมายที่สำคัญของคุณได้เร็วขึ้น โครงการต่างๆที่สำคัญที่สุดในธุรกิจและในโลกรอบตัวเราจะเสร็จสมบูรณ์ได้โดยการวางแผนก่อนที่จะลงมือทำ จงลงมือเขียนแผนการสำหรับตัวเองและธุรกิจของคุณ จากนั้นก็ทำตามแผนอย่างรอบคอบ จนกว่างานต่างๆเหล่านั้นจะประสบความสำเร็จ บทที่หก สร้างแผนโครงการของคุณออกมา ธุรกิจส่วนใหญ่เนี่ยมักจะประกอบด้วยโครงการต่างๆจำนวนเยอะมาก ความสามารถของคุณในการทำโครงการต่างๆ ให้มันแล้วเสร็จก็จะเป็นตัวกำหนดความสำเร็จในหน้าที่การงานของคุณ โครงการมันก็เปรียบเสมือนกับงานที่ต้องมีหลากหลายส่วนประกอบ โครงการใหญ่ๆก็จะสำเร็จได้ ย่อมต้องเป็นผลมาจากความสำเร็จของงานเล็กๆน้อยๆเยอะแยะมากมายมาประกอบกัน บางทีเครื่องมือที่ทรงพลังที่สุดที่คุณสามารถใช้ให้มันเกิดประโยชน์สูงสุดที่จะเพิ่มระดับความสำเร็จของคุณก็คือ checklist หรือว่า list รายการ list รายการก็จะเขียนรายละเอียดในแต่ละขั้นตอนของงานที่ต้องทำตามลำดับก่อนหลังที่คุณได้วางเอาไว้ตั้งแต่แรก การใช้เวลาในแต่ละนาทีในการวางแผนและก็สร้าง list รายการจะสามารถรักษาเวลา สิบ นาทีในการจัดการงานให้เสร็จ นี่คืออีกตัวอย่างหนึ่งของการคิดแบบช้าๆ ที่มันจะช่วยเพิ่มประสิทธิภาพของการลงมือทำงาน และก็เพิ่มมูลค่าธุรกิจของคุณได้อย่างน่าอัศจรรย์ คุณจะต้องสร้างภาพของงานออกมา ต้องสร้างภาพรวมเป็นภาพรวมออกมาให้เห็นเป็นภาพขนาดใหญ่ที่ประกอบไปด้วยงานและก็โครงการของคุณ เพื่อให้คุณและก็คนอื่นๆสามารถเห็นภาพรวมทั้งหมดของโครงการตั้งแต่ต้น เริ่มต้นจากการกำหนดเป้าหมายและก็วัตถุประสงค์ที่คุณต้องทำให้สำเร็จ เพื่อให้ได้รับผลลัพธ์ที่ต้องการ ก็เริ่มจากการมองภาพสุดท้ายในใจ ใช้เวลาในการพัฒนาความชัดเจนว่าจริงๆแล้วเนี่ยเป้าหมายที่คุณต้องการมีหน้าตาเป็นยังไง ถ้าเกิดว่ามันประสบความสำเร็จอย่างยอดเยี่ยมมันมีหน้าตาเป็นยังไง จากนั้นก็ทำงานแบบย้อนกลับจากอนาคตมาอย่างปัจจุบัน ทำรายการของขั้นตอนออกมาเป็นลำดับว่าคุณต้องทำอะไรบ้าง เพื่อให้สามารถก้าวไปจากจุดที่คุณอยู่ตอนนี้ไปยังจุดที่คุณต้องการ ถ้าหากว่าคุณต้องการสร้างแผนภาพสำหรับแต่ละวัตถุประสงค์หรือว่าเป้าหมายของคุณก็ให้วาดเส้นย้อนหลังนับจากวันที่ต้องการให้โครงการสำเร็จ วาดมาลงไปบนกระดาษ เพื่อให้คุณได้เห็นเมื่อคุณทำงานแต่ละส่วนสำเร็จ จากการร่างลงบนกระดาษและก็ใช้แผนภูมิ คุณก็จะสามารถควบคุมเวลาของการทำงานทั้งหมดได้ คุณจะรู้ลู่ทางที่ต้องวิ่งไป คุณมีจำนวนรายการสิ่งที่ต้องทำที่คุณสามารถเช็คได้ว่าคุณทำเสร็จตามเวลาที่วางไว้ และอยู่ในระดับที่พึงพอใจไหม ด้วยการใช้แผนด้วยการใช้แผนภูมินี้คุณก็จะสามารถหลีกเลี่ยงการเผชิญกับเส้นตายเยอะแยะมากมาย ซึ่งก็หมายถึงการที่คุณควบคุมงานต่างๆ และก็โครงการโดยรวมได้อยู่หมัด ถ้าคุณต้องการทำอะไรให้มันสำเร็จทันปลายเดือน คุณก็ต้องกำหนดระยะเวลาขึ้นมา โดยเผื่อไว้เล็กน้อย อย่างเช่น อาจจะตรวจสอบในวันที่ สิบห้า หรือว่า ยี่สิบ ของเดือนว่ามีความล่าช้าหรือว่าติดปัญหาอะไรไหม ก็ต้องจำกฎของเมอร์ฟี่เอาไว้เลยว่า อะไรก็ตามที่สามารถเกิดข้อผิดพลาดได้ มันมักจะผิดพลาดเสมอ ผู้บริหารที่เก่งๆ มักจะตั้งสมมติฐานเอาไว้ว่า จะมีปัญหาหรือมีอุปสรรค ความล่าช้าที่ไม่ได้คาดคิด และการไม่สามารถทำงานให้สำเร็จตามที่ตกลงกันไว้ในตาราง สิ่งต่างๆที่เกิดขึ้นเหล่านี้เป็นส่วนหนึ่งและเป็นธรรมชาติของการทำธุรกิจ งานของคุณก็คือการไล่ลำดับไปตามขั้นตอนของโครงการอย่างต่อเนื่อง จากนั้นก็แก้ปัญหาและก็ขจัดอุปสรรคที่อาจจะเกิดขึ้น เมื่อคุณเริ่มใช้แผนภูมิของรูปภาพคุณก็อาจจะต้องประหลาดใจที่พบว่าคุณนั้นสามารถควบคุมการทำงานให้มีประสิทธิภาพมากขึ้นได้อย่างเห็นได้ชัด คุณจะต้องกำหนดเป้าหมายที่ชัดเจน ให้กับทุกคนที่คุณทำงานด้วย คุณจะประสบความสำเร็จได้มากกว่าเดิมถ้าเกิดว่าคุณวางเป้าหมายที่ชัดเจนให้กับคนที่มีบทบาทสำคัญในแต่ละโครงการ ให้มีความเข้าใจอย่างชัดเจน เพราะมันจะทำให้สามารถพูดคุยกันได้ง่ายขึ้น และก็มีแรงที่จะทำงานได้มากขึ้น ต้องวางเป้าหมายให้ชัดเจน เจาะจง และก็สามารถวัดค่าได้ มีการกำหนดตารางเวลาให้เรียบร้อย จำไว้เสมอว่าอะไรที่สามารถวัดค่าได้ จะทำให้สำเร็จได้เสมอ อะไรที่สามารถวัดค่าได้ จะทำให้งานนั้นสำเร็จได้ เป้าหมายที่ไม่มีกำหนดเวลาย่อมไม่ใช่เป้าหมายที่แท้จริง มันเป็นเพียงการแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันเท่านั้น สำหรับทุกๆเป้าหมายหลักมันคือเป้าหมายรอง เพื่อให้งานหรือว่าโครงการประสบความสำเร็จ คุณจะต้องกำหนดความรับผิดชอบให้กับบุคคลต่างๆ ว่าใครจะเป็นคนรับผิดชอบงานนั้นๆ งานนั้นจะต้องสำเร็จเมื่อไหร่ ต้องการมีมาตรฐานหรือว่าต้องการมีคุณภาพยังไง ตั้งคำถามเหล่านี้ตลอดเวลา อย่าคิดเอาเองว่าคนอื่นจะเข้าใจสิ่งที่คุณต้องการ จนกว่าคุณจะได้ทำมันอย่างชัดเจน ยกตัวอย่าง บริษัท General Motors ต้องเผชิญกับความสูญเสียเยอะมากอย่างมหาศาล และสภาวะล้มละลายในปี สองพันเก้า โดยเสียรายได้ไป สี่จุดเก้า พันล้านเหรียญในปี สองพันสิบสอง แดน เอ็กเคอร์สัน ประธานบริษัท General Motors ก็ได้กล่าวว่า สิ่งที่สำคัญที่สุดในการพลิกสถานการณ์วิกฤตของบริษัท ก็คือการตั้งเป้าหมายที่ชัดเจนให้กับคนที่มีส่วนสำคัญทุกคน และแต่ละระดับขององค์กร ก่อนที่จะเข้ารับตำแหน่งเขาก็พบว่าเป้าหมายทั้งหมดขององค์กรมันไม่ชัดเจน และไม่น่าจะทำให้สำเร็จได้ หลังจากวางแผนอย่างชัดเจน มีเป้าหมายอย่างชัดเจนแน่นอน พนักงานทุกคนจึงได้รู้ว่าต้องทำอะไรเพื่อให้งานนี้สำเร็จ ต้องจำเอาไว้ว่าพรสวรรค์ที่คุณมีมากที่สุดก็คือความสามารถในการคิด โดยเฉพาะคิดให้เห็นไปถึงอนาคต ยิ่งคุณใช้เวลาไปกับการคิดการวางแผนบนกระดาษมากเท่าไหร่ คุณก็จะได้รับผลลัพธ์ที่ดีขึ้น และก็ประสบความสำเร็จได้เร็วมากขึ้นเท่านั้น